โอกระจูหุ้น ไอ พี โอ ที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับ ปิดบวกวันแรกถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ได้ ไอ พี โอ มาแล้วยังถืออยู่ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเอาไงต่อไปจะขายดี หรือว่าจะถือต่อไปเพื่อทำกำไรต่อไปดี ลองมาฟังมุมมองนี้ไปด้วยกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนี้เราจะเอาไงต่อไปกับโอกระจู ซึ่งถ้าเราดูในทางเทคนิคนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเปิดมาวันแรกนะครับ โอกระจูคือเขียวยาวใหญ่อ่าตามคอนเซปต์โอกระจูเลยครับ เขียวยาวใหญ่ เพราะฉะนั้นวันแรกราคาก็คือปิดบวก เราจะเห็นเลยว่าปิด สิบสองจุดสี่ ปิดบวกไปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คำถามคือหลายๆคนไม่รู้ว่าหลังจากนี้เราจะเอายังไงกับตัวนี้ดี จะถือต่อไปหรือว่าจะขายต่อดี ลองเอามุมมองนี้เพื่อไปประกอบการพิจารณาของเราทุกคนแล้วนะครับ อย่างโอกระจูตอนนี้ผมมองว่าพงจะให้ราคาโลอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง ถ้าราคาไหลหลุดย้อน สิบจุดหนึ่ง ได้ คนที่มีโอกระจูทั้งหมดอ่ะ คือควรจะปิดทำกำไร แล้วก็จบรอบไป แต่ถ้ามันยังเขียวอยู่ ยกตัวอย่างเช่นวันจันทร์เปิดมา ราคาเขียวต่อ วันอังคารเปิดมา ราคาเขียวต่อ ถ้ายังเขียวต่อไปเรื่อยๆ ให้ถือต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าถ้ายังเขียวต่อไปเรื่อยๆ โอกาสที่โอกระจูเนี่ยจะไปแตะ สิบสี่ กับ สิบห้า บาท หรือแม้กระทั่ง ยี่สิบ บาทต่อไปในอนาคตจะมีนะครับ แต่ในระยะสั้นให้เราดูแบบนี้ครับ ถ้าในระยะสั้นให้เราดูแนวรับระยะสั้นให้เราดู สิบเอ็ดจุดห้า กับ สิบเอ็ด เพราะว่าถ้าราคาไม่หลุด สิบเอ็ดจุดห้า กับ สิบเอ็ด ราคามีโอกาสทะลุขึ้นไป สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้ ตอนนี้เราจะมองแนวต้านของโอกระจูอ่ะอยู่ที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า เพราะฉะนั้นวันจันทร์ครับ ถ้าจะขึ้นต่อไปต้องทะลุ สิบสองจุดห้า ขึ้นไป ถ้าเรา สิบสองจุดห้า ขึ้นไป ไปเทส สิบสาม สิบสี่ แล้วปิดสูงได้ถือต่อไป เราจะใช้เทคนิคนี้ครับ ทุกวันที่ราคามันขึ้นต่อแล้วปิดเขียว เราจะถือต่อไป แต่ถ้าวันไหนครับ ราคามันปิดแดงหนึ่งวัน แล้วหลุดแนวรับเก่าลงมา เราจะแบ่งขายเรื่อยๆ แล้วก็คุม stop loss สุดท้ายไว้ที่ สิบจุดหนึ่ง โอกระจูถ้าจะไปต่อไม่ควรหลุด สิบจุดหนึ่ง ไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแนวรับแนวต้านง่ายๆครับ กรอบละหนึ่งบาท ถ้ามันผ่าน สิบสอง ไป สิบสาม ไม่ควรย้อนหลุด สิบสอง ถ้าย้อนหลุด สิบสอง แบ่งขายไปเรื่อยๆ ย้อนหลุด สิบเอ็ด แบ่งขายไปเรื่อยๆ ถ้าไปไป สิบสี่ ก็ย้อนหลุด สิบสาม แบ่งขายหนึ่งไม้ครับ ย้อนหลุด สิบสอง แบ่งขายหนึ่งไม้ อ่ะ แบบนี้เป็นต้น แล้วถือที่เหลือต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ครับง่ายๆ เราจะแบ่งโอกระจูเนี่ยเป็นประมาณสักห้าไม้หรือสี่ไม้ หลุดแนวรับทยอยแบ่งขาย หลุด สิบ บาทขายทิ้งทั้งหมดเพื่อเก็บกำไรของเราต่อไป เพราะฉะนั้นก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้าสู่โอกระจูนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูตราบใดที่วันจันทร์ยังไม่หลุด สิบเอ็ด กับ สิบสอง ยังสามารถขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆ หลุดแนวรับไหนทำตามเทคนิคนะครับ แล้วเราจะได้กำไรสูงที่สุดเท่าที่เราจะได้อ่าสำหรับโอกระจูนะครับ ลองติดตามดู รับรองเทคนิคนี้สามารถทำให้เรา ไม่จำเป็นต้องได้กำไรสูงสุด และก็จะไม่ขาดทุนสูงที่สุด มันเป็นการขายแบบถัวเฉลี่ย แล้วเราจะได้กำไรในจุดที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนรายย่อยแบบพวกเราครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้ามีหุ้นตัวไหนกำลังร้อนแรงก็จะมาแนะนำใหม่ ส่วนสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้าเล่นแล้วอยากเล่นก็ให้รอดูแถว สิบเอ็ดจุดห้า กับ สิบเอ็ด ถ้าย่อลงมาไม่หลุดก็หาจังหวะรับซื้อขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันหลุดก็อาจจะต้องยอม หรือถ้ามันไปต่อคนที่ไม่มีของอ่ะก็ไม่แนะนำให้เสี่ยงนะครับอ่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปในหุ้นเด็ดถัดไป